หรอ
อะไรอยู่
Hi Hi
กลายเป็นไวรัลสุดอบอุ่นในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงปรากฏพระองค์ผ่าน TikTok Live ครั้งแรก ร่วมกับฟูบิวตี้ออฟฟิเชียลนะคะ ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าส่วนพระองค์ ที่ออกมาไลฟ์สดระหว่างแต่งพระพักตร์ของพระองค์อย่างใกล้ชิดและเป็นกันเอง
เสวย
ยังไม่ทานเลยค่ะ จะส่งมาเหรอคะ ตอนนี้อยู่มยี่สิบเก้า
ระหว่างที่กำลังไลฟ์อยู่นั้น ชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความตื่นเต้น โดยหนึ่งในข้อความที่เรียกรอยยิ้มจากทุกคนนะคะก็คือ หน้าเหมือนพระองค์หญิงมากเลยค่ะ ซึ่งเจ้าหญิงนะคะของไทยก็ทรงตอบกลับด้วย พระอารมณ์ขันอย่างน่ารักว่าก็องค์หญิงเองจ้ะไม่เหมือนแต่ใช่เลย
หน้าเหมือนองค์หญิง องค์หญิงจ้า แรงมาก แรงมาก อันไหนล่ะ อ้าวเหรอองค์หญิง องค์หญิงจ้า
องค์หญิง
ประโยคสั้นๆที่เต็มไปด้วยความสดใสนี้ สร้างเสียงหัวเราะและความปลื้มปิติให้กับผู้ชมในไลฟ์อย่างล้นหลามค่ะ พร้อมแห่คอมเมนต์ทรงพระเจริญนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะ ประชาชนคนไทยยังส่งของขวัญเพื่อแสดงความรักและความชื่นชมพระองค์หญิงแบบถล่มทลายอีกต่างหาก
มูลนิธิ
มูลนิธิใต้
ถือเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาประวัติศาสตร์เล็กๆนะคะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความใกล้ชิดระหว่างราชวงศ์ไทยกับประชาชนค่ะ ผ่านโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะเมื่อเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ผู้ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าหญิงแฟชั่นของไทย ทรงมีพระจริยวัตรที่ทันสมัยเข้าถึงง่ายและเต็มไปด้วยความเป็นกันเองค่ะ